พูดถึง growth mindset หรือว่าทัศนคติในการทำงานเพื่อความก้าวหน้า ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนที่จะเป็นกุญแจสำคัญนำพาองค์กร ให้สามารถปรับตัวยืดหยุ่น และพร้อมเผชิญกับความท้าทายในอนาคตได้ ในงานเสวนา Time for Thailand ครั้งที่ หก นะครับ หัวข้อ Inside Culture of Success Led by Innovation and Growth Mindset ที่หยิบยกเรื่อง Growth Mindset มาพูดคุย โดยคุณชูชาติอาลีคาน คุณชูชาติอาลีคานนี่เป็น Industry Manager จาก Google นะครับ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ได้มาถ่ายทอดแนวคิดและทิศทางในการขับเคลื่อนองค์กรเพื่อการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง คุณชูชาติอาลีคาน Industry Manager จาก Google เล่าว่า เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว Google ได้เริ่มแตกตัวเป็นบริษัทย่อยๆ เพื่อให้การปลูกฝัง Growth Mindset ทำได้ทั่วถึงทั้งองค์กร แนวทางนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่า และโปร่งใสมากขึ้น ซึ่งจะมี เค พี ไอ เป็นตัวชี้วัด นั่นคือทุกคนจะต้องมีการเติบโต หรือการพัฒนาที่ดีขึ้น สำหรับองค์กรที่เริ่มต้นพัฒนาด้าน Growth Mindset สิ่งที่บุคลากรต้องมีเป็นพื้นฐานคือ ทัศนคติแห่งการถ่อมตน คือการรู้และยอมรับในความสามารถของตนอย่างเหมาะสม เพื่อที่พร้อมจะเรียนรู้พัฒนาศักยภาพของตนเพิ่มขึ้น สิ่งนี้เป็นทัศนคติที่ทำให้เกิดการเติบโต ไม่เช่นนั้นก็จะไม่ก้าวไปยังจุดที่สูงขึ้น การทำให้ทุกคนมีความถ่อมตน ไม่ใช่เรื่องง่ายในองค์กรใหญ่ๆ แต่ถ้าทำได้ จะก่อให้เกิดการตั้งคำถามว่า เราจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไร จะช่วยให้คนทำสิ่งต่างๆได้อย่างไร เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อยกระดับการใช้ชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้นได้ อีกประเด็นสำคัญขององค์กรที่มี growth mindset คือการยอมรับความผิดพลาดได้ ควรมีการคิดล่วงหน้าไว้ว่า หากโปรเจกต์ของเราล้มเหลว จะเป็นอย่างไรหรือจะทำอย่างไร และองค์กรควรทำให้พนักงานรู้สึกว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เมื่อล้มเหลวแล้ว ให้เรียนรู้แก้ไข เพื่อก้าวต่อไปอย่างรวดเร็ว เพราะโอกาสไม่เคยรอใคร สำหรับ Google นอกจากจะมี growth mindset ของคนและองค์กรแล้ว ปัจจัยภายนอกที่ผลักดันให้ Google พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งคือ ผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ซึ่งทำให้เกิดโอกาสมหาศาลสำหรับ Google ด้วย ผู้บริโภคชาวไทยมีความต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ซับซ้อนมากขึ้นกว่าเพียงแค่บริการพื้นฐาน ซึ่งความต้องการเหล่านี้เป็นแรงผลักดันและเป็นโอกาสที่ Google จะพัฒนาบริการมาเติมเต็มพฤติกรรมของผู้บริโภคได้ เมื่อผู้บริโภคเปลี่ยน จึงมีบริการที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะของตลาดในประเทศไทยตามมาด้วย เช่น แผนที่เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์และฟรีอินเทอร์เน็ตในสถานที่สำคัญ เป็นตัวอย่างการปรับให้เข้ากับตลาด ซึ่งต้องอาศัย growth mindset ในการก้าวไปกับตลาดและอยู่ได้นาน ทีนี้ Google ไม่ได้โฟกัสที่การแข่งขันเป็นอันดับแรก แต่สิ่งสำคัญคือผู้ใช้ต้องมีประสบการณ์การใช้งานที่ดี แล้วอย่างอื่นก็จะตามมา เมื่อกล่าวถึง growth mindset กับการนำมาใช้ในวิธีการทำงานของพนักงาน Google นั้น คุณชูชาติกล่าวว่า จะมีการตั้งคำถามในทุกสิ่งที่ทำว่า เรารู้จักลูกค้าดีหรือยัง มี solution ตอบโจทย์หรือไม่ รวมทั้งการใส่ใจกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยพัฒนาประสบการณ์ของผู้ใช้ เช่นเรื่อง Machine Learning เพื่อเรียนรู้จากข้อมูลและคำติชมของผู้ใช้ และนำไปพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือจากบริการค้นหาข้อมูลพื้นฐาน ก็พัฒนาเพิ่มเติมมาเป็น Google Translate ที่พัฒนาประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วน Google Photos เป็นทั้งที่เก็บภาพและเครื่องมือในการ Search ที่ดีด้วยเป็นต้น นอกจากนี้การพัฒนาบุคลากรของ Google ก็เกิดขึ้นตลอดเวลา หากพนักงานคิดว่ายังขาดทักษะ และต้องการพัฒนา ก็จะมีหลักสูตรให้เลือกหลายโครงการ ส่วนผู้นำเองก็ถูกประเมินด้วยเช่นกัน ซึ่งเหล่านี้จะทำให้ได้รับข้อมูลเพื่อพัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้น มีระบบการให้ข้อมูลย้อนกลับ และแบ่งปันข้อมูลระหว่างกัน มีการทำงานเป็นทีม เปิดเผยเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ต้องการ มีความไว้วางใจซึ่งถือเป็นการสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นในองค์กร สิ่งสำคัญคือ การยึดมั่นในพันธกิจ การก้าวไปไกลกว่าขีดจำกัดที่เป็นไปได้ เป็นที่มาของผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆที่สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาบริการให้ตอบสนองผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้น ผู้ก่อตั้ง Google คือคุณ แลรี่ เพจ ได้ให้ข้อคิดถึงการทำให้ดีขึ้น สิบ เท่า ไม่ใช่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณชูชาติกล่าวทิ้งท้าย